ทักษะสำหรับการเล่นแฮนด์บอลนั้นจะอยู่ที่การเล่นลูกบอลเป็นที่สำคัญ และทักษะที่จะนำเสนอนี้จะเป็นทักษะที่ใช้กันในกีฬาแฮนด์บอล การจับบอลอย่างถูกวิธีนั้น จะต้องจับลูกบอล เพียงแค่ปลายมือ โดยใช้นิ้วของหัวแม่มือและนิ้วก้อยเกาะบอลไว้ ส่วนนิ้วชี้ นิ้วกลาง และนิ้วก้อยขยายออกให้มากที่สุด ทั้งนี้จะต้องไม่ให้อุ้งมือสัมผัสกับลูกบอล เวลายกบอลขึ้น ให้ตั้งมือขึ้น ไม่หงายมือ เวลาขว้างบอล ก็จะต้องเปิดไหล่ให้กว้างๆ การรับบอล สำหรับการรับบอลนั้น จะต้องยกมือขึ้นรับทั้งสองข้าง โดยให้นิ้วของหัวแม่มือหันเข้าหากัน และให้นิ้วที่เหลือกางออกให้กว้างที่สุด ในขณะที่จะรับลูกบอลนั้น ให้เหยียดแขนไปข้างหน้าเล็กน้อย และเมื่อรับลูกบอลได้แล้ว ให้ผ่อนแรงเข้าหาตัว พร้อมกับบีบนิ้วทั้งหมดเข้าหากัน การส่งบอลมือเดียวเหนือไหล่ เป็นการส่งบอลในระยะไกลๆ การส่งลูกในลักษณะนี้ สามารถส่งไปไกลถึงขนาดข้ามแดนไปยังแดนของคู่ต่อสู้ได้ การส่งเมื่อรับบอลได้แล้ว จะยกบอลขึ้นสูงเหนือศีรษะ แล้วเปิดหัวไหล่ให้กว้างที่สุด จากนั้นให้ก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้าเล็กน้อย พร้อมกับขว้างลูกบอลออกไป สำหรับผู้ที่ถนัดมือซ้ายก็เช่นเดียวกัน ให้ก้าวเท้าขวาไปข้างหน้าพร้อมกับขว้างลูกออกไป การส่งลูกด้านข้างระดับหัวไหล่ การส่งลูกด้านข้างระดับหัวไหล่นั้นใช้ในการส่งบอลในระยะที่ไม่ไกลมากนัก และใช้ในกรณีที่คู่ต่อสู้ยกมือขึ้นบังด้านบน เราจึงต้องทำการส่งลูกไปด้านข้าง มีลักษณะในการทำคือ ผู้ส่งลูกบอลจะทำการก้าวเท้าตรงข้ามกับแขนที่จะทำการส่ง เมื่อก้าวเท้าแล้วจะทำการเอนตัวเล็กน้อยไปทางด้านที่ถือลูกบอลพร้อมกับเปิดหัวไหล่ให้กว้างแล้วทำการส่งลูกออกไป การส่งลูกด้านล่างระดับต่ำใช้ในการส่งบอลในระยะใกล้ๆ เป็นการส่งลูกให้กับเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ด้านข้างของผู้ที่จะทำการส่ง ถ้าผู้ส่งจะทำการส่งลูกด้วยมือขวา ก็จะก้าวเท้าขวาไปด้านข้างพร้อมกับเหวี่ยงมือขวาจากด้านซ้ายไปด้านข้างแล้วเหยียดแขนพร้อมปล่อยลูกออกไป การส่งลูกเช่นนี้จะมีเทคนิคง่ายๆ คือก้าวเท้าข้างที่เราจะส่งลูกพร้อมเหยียดแขนให้สุด มือที่จะส่งบอลให้บีบบอลให้แน่น การส่งลูกกระดอน ใช้สำหรับการส่งลูกเพื่อเป็นการป้องกันการสกัดกั้นของคู่ต่อสู้ ลักษณะการส่งนั้นจะส่งในลักษณะที่ให้ลูกกระดอนลงพื้นเสียก่อน การส่งลูกกระดอนนี้จะใช้ได้ในการส่งลูกด้านข้างกระดอนลงพื้น กับการส่งลูกในระดับล่างกระดอนลงพื้น ซึ่งการส่งลูกกระดอนเมื่อผู้ส่งทำการส่งลูกออกไป ถ้าเป็นการส่งลูกไปด้านหน้าก็จะต้องมีการก้าวเท้าไปข้างหน้าด้วย และถ้าเป็นการส่งลูกกระดอนไปด้านข้าง ก็จะต้องทำการก้าวเท้าข้างเดียวกันกับมือที่จับลูกบอลแล้วทำการส่งลูกออกไป ระยะของการส่งนั้นไม่ว่าจะส่งลูกกระดอนแบบใดจะมีระยะห่างประมาณ2 ใน 3 การกระโดดส่งลูก จะใช้ในกรณีการขว้างบอลเมื่อมีคู่ต่อสู้ยืนขวางอยู่ ลักษณะการส่งจะเหมือนการส่งบอลมือเดียวเหนือไหล่ เพียงแต่มีการเพิ่มการกระโดดเข้ามา โดยการก้าวเท้าตรงกันข้ามกับมือที่จับลูกบอลส่ง ก้าวไปข้างหน้าแล้วกระโดดขึ้นให้สูงพร้อมกับเหยียดแขนส่งลูกออกไป การเลี้ยงลูก การเลี้ยงลูกของกีฬาแฮนด์บอลนั้น เวลาเลี้ยงจะทำการกดลูกบอลลงไปสู่พื้นตรงๆ จะไม่มีการพลิกมือในระหว่างการเลี้ยงลูกบอล เหมือนกับการเลี้ยงลูกบอลของบาสเกตบอล ถ้านักกีฬามีการพลิกมือจะถือว่าเป็นการเลี้ยงบอลที่ผิดวิธี การหลอกคู่ต่อสู้ เป็นเทคนิคการหลอกล่อคู่ต่อสู้อาจจะใช้ในขณะที่เข้าทำประตูหรือส่งลูกให้เพื่อนก็ได้ โดยมีหลักง่ายๆคือจะมีการก้าวเท้า3ก้าว อย่างเช่นการหลอกคู่ต่อสู้ด้วยการโยกไปทางซ้ายแล้วมาทางขวา ผู้ฝึกจะทำการก้าวเท้าออกซ้าย1ก้าว แล้วโยกไปทางขวา2ก้าวแล้วถึงทำการปล่อยลูกไป และเช่นเดียวกันถ้าจะหลอกคู่ต่อสู้โดยการโยกไปทางขวา ผู้ฝึกก็จะทำการก้าวเท้าไปทางขวา1ก้าว แล้วโยกไปทางซ้าย2ก้าว การทำการป้องกัน ในกีฬาแฮนด์บอลนั้นสามารถจะทำการจับคู่ต่อสู้หรือเข้าล็อกคู่ต่อสู้ได้ด้วยการก้าวเท้าเข้าไปหาคู่ต่อสู้พร้อมกับใช้มือยกขึ้นมาจับแขนหรือทำการกดแขนของคู่ต่อสู้ลงมา โดยมีเทคนิคที่จะต้องก้าวเท้าให้ขนานกับคู่ต่อสู้ เช่นถ้าคู่ต่อสู้จะทำการยิงบอลด้วยมือขวาก็ให้ใช้เท้าซ้ายเข้าไปข้างหน้า พร้อมกับการยกแขนข้างเดียวกัน และนอกจากนี้ยังมีการป้องกันทิศทางในการยิง ลักษณะคือการก้าวเท้าเข้าไปยืนขนานกับคู่ต่อสู้ แล้วทำการโยกตัวไปยังทิศทางที่คู่ต่อสู้จะทำการยิง หรือเป็นการกระโดดโยกตัวเพื่อที่จะเป็นการบังคับให้คู่ต่อสู้ยิงไปได้แค่ทางเดียวเท่านั้น ในการเข้าทำการป้องกันเช่นนี้ยังถือว่าเป็นการช่วยให้ผู้รักษาประตูง่ายต่อการรับบอลของคู่ต่อสู้ได้อีกด้วย การยิงประตู การยิงประตูในกีฬาแฮนด์บอลนับว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ หากผู้เล่นได้ฝึกการยิงประตูจนมีความชำนาญแม่นยำและแรง และยังสามารถทำการยิงประตูได้หลายๆแบบ ความสำเร็จในการเล่นกีฬาประเภทนี้ก็จะยิ่งมีมาก สำหรับการฝึกการยิงประตูในแบบต่างๆนั้นมีดังต่อไปนี้ การวิ่งยิงประตู เมื่อผู้เล่นทำการเลี้ยงลูกแล้วหลังจากนั้นจะทำการจับบอลขึ้นมาแล้วจึงทำการก้าวออกไป3ก้าว แล้วยิงลูกออกไป การวิ่งแล้วยิงนั้น ถ้าสามารถที่จะเข้าไปใกล้จุดหมายมากเท่าใดวิถีของลูกที่ยิงนั้นก็จะเร็วและแรงตามไปด้วย การปฏิบัตินั้นมักจะใช้เท้าที่ไม่ถนัดก้าวออกไปก่อนแล้วตามด้วยเท้าข้างที่ถนัดเป็นก้าวที่สอง ในจังหวะสุดท้ายให้แขนข้างที่ครองบอลทำการเหวี่ยงบอลด้วยการเปิดหัวไหล่ให้กว้างแล้วยิงออกไป การกระโดดยิงในมุมสูงหรือ jump shot high จากกติกาแฮนด์บอลนั้นอนุญาตให้ผู้เล่นก้าวเท้าในขณะครองบอลได้3ก้าว ในการทำทักษะนี้ผู้ฝึกเมื่อรับลูกแล้วก็จะวิ่ง3ก้าว เมื่อผู้ฝึกวิ่งมาถึงก้าวที่3แล้วก็จะทำการกระโดดตัวขึ้นตรงๆพร้อมกับเหวี่ยงแขนข้างที่ถือลูกไปในด้านหลังแล้วจึงทำการยิงลูกออกไป การกระโดดพุ่งเข้ายิง ลักษณะของการทำทักษะนี้จะคล้ายกับการกระโดดยิงในมุมสูงหรือ jump shot high เพียงแต่ในจังหวะสุดท้ายของการยิงนั้นผู้ยิงประตูจะทำการพุ่งเข้าหาประตูแทนการกระโดดตรงๆ การล้มตัวยิงหรือ fall shot ผู้ฝึกเมื่อได้บอลจากเพื่อนแล้วจะทำการหมุนตัวหลบคู่ต่อสู้ พร้อมกับย่อตัวเล็กน้อยแล้วทำการพุ่งเข้ายิงประตู การยิงจากตำแหน่งปีก ในการฝึกแบบนี้ถ้าเป็นการยิงในปีกขวาผู้ฝึกจะต้องเป็นผู้ที่ถนัดซ้าย ตำแหน่งที่เข้าทำประตูมาจากมุมขวาด้านข้างของประตู เมื่อผู้ฝึกก้าวเท้ามาในจังหวะที่3และจะทำการกระโดดตัวขึ้น พร้อมกับเปิดหัวไหล่แล้วเหวี่ยงบอลออกไป และถ้าเป็นการทำประตูจากปีกซ้าย ผู้เล่นก็มักจะเป็นผู้ที่ถนัดขวา การเข้าทำประตูก็จะเหมือนกัน ทักษะของผู้รักษาประตู ผู้ที่จะทำหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูนั้น มักจะใช้ผู้เล่นที่มีความคล่องแคล่วว่องไวมีการตัดสินใจที่ดี สามารถอ่านทิศทางของบอลได้ ลักษณะการยืนของผู้เล่นในตำแหน่งนี้ จะต้องยืนในท่าที่เตรียมพร้อมเสมอ การยืนนั้น ก็จะต้องแยกเท้าให้ห่างออกจากกันขนานกับช่วงหลัง ยืนด้วยปลายเท้า พยายามให้น้ำหนักตัวทั้งหมดอยู่บนเท้าทั้งสองข้าง เพื่อสะดวกต่อการเคลื่อนไหวได้ทุกทิศทาง ส่วนแขนยกขึ้นตั้งฉากกับลำตัว แล้วกางออกเล็กน้อย มือกางออกด้วยเช่นกันอีกทั้งสายตาจะต้องมองลูกบอลอยู่ตลอดเวลา การรับบอลแบบมือเดียว เป็นการป้องกันลูกในระดับสูงผู้ฝึกจะต้องมีการฝึกรับบอลด้วยท่อนแขนหรือมือ ทั้งนี้จะต้องยกแขนขึ้นให้ข้อศอกนั้นอยู่ในระดับหน้าอก เมื่อลูกบอลพุ่งเข้ามาให้ยื่นมือออกไปรับหรือกันลูกบอลแล้วดึงแขนกลับมา การรับบอลหรือป้องกันในระดับกลาง โดยผู้ฝึกจะทำการยกขาพร้อมกับลดแขนลงมาทำการป้องกัน ในขณะที่เตรียมการป้องกันอยู่นั้นจะต้องทำการกางแขนออกอยู่เสมอสายตาคอยดูบอลว่า จะมาจากทิศทางใดทางซ้ายหรือทางขวา การรับบอลในระดับต่ำ ผู้ทำการฝึกจะทำการฝึกป้องกันลูกโดยการยืดแขนและขาลงไปพร้อมๆกัน สำหรับทักษะฝึกฝนเช่นนี้ผู้ฝึกจะต้องมีความอ่อนตัวที่ดีอีกด้วย การรับบอลกระดอน การฝึกเช่นนี้ผู้ฝึกจะต้องมีความอ่อนตัวด้วยเช่นกัน ลักษณะในการป้องกันนั้นผู้ฝึกจะต้องก้าวเท้ามาด้านหน้านิดหนึ่งพร้อมกับหาจังหวะที่ลูกบอลจะตกสู่พื้นเพื่อที่จะหามุมที่ลูกบอลนั้นจะกระดอนมา การรับบอลด้วยเท้าหรือขา ในการฝึกลักษณะนี้ ผู้ฝึกจะทำการรับลูกที่ยิงมาในระดับต่ำด้วยการใช้เท้าเข้าทำการป้องกัน ซึ่งในการแข่งขันมักจะพบการป้องกันในลักษณะนี้บ่อยๆ การป้องกันการยิงจากด้านข้าง ผู้ทำการฝึกจะต้องยืนให้ห่างจากเสาประตูเล็กน้อยเพื่อทำการปิดมุม ถ้าคู่ต่อสู้ยิงบอลเข้ามาในระดับกลางผู้ฝึกก็จะต้องก้าวเท้าพร้อมกับลดแขนลงเพื่อทำการป้องกันลูก ลักษณะนี้จะคล้ายกับการป้องกันบอลในระดับกลางผู้ฝึกจะต้องทำการฝึกทั้งสองด้าน คือเสาข้างซ้ายและข้างขวา การป้องกันการยิงลูกโทษ ในทักษะนี้อาจใช้ได้ในกรณีที่คู่ต่อสู้บุกเดี่ยวเข้ามายิง ผู้ฝึกจะต้องกระโดดพร้อมกับจะต้องกางแขนและขาออกเพื่อเป็นการปิดมุมในการยิงประตู ในกีฬาแฮนด์บอลจะมีผู้เล่นในตำแหน่งต่างๆในการเล่นดังนี้ ตำแหน่งผู้รักษาประตู Goalkeeper ตำแหน่งหลังขวา Right back ตำแหน่งหลังซ้าย Left back ตำแหน่งกลาง Center ตำแหน่งปีกขวา Right wing ตำแหน่งปีกซ้าย Left wing ตำแหน่งศูนย์หน้า Center Forward และในการตั้งรับของผู้เล่นที่นิยมกันอยู่ 5 แบบคือ การตั้งรับแบบ 6-0 ใช้ในการตั้งรับหรือป้องกันในกรณีที่ผู้เล่นของเรามีผู้เล่นที่สูงใหญ่กว่าคู่ต่อสู้ โดยจะทำการตั้งรับโดยให้ผู้เล่นตั้งแถวเป็นครึ่งวงกลม 6 คน การเคลื่อนที่ก็จะทำการเคลื่อนที่พร้อมกันทั้ง 6 คน และเคลื่อนที่เป็นครึ่งวงกลม โดยเคลื่อนที่ไปตามวิถีบอลที่ไปทั้งซ้ายและขวา การตั้งรับแบบ 1-5 การตั้งรับเหมือน 6-0 เพียงแต่จะมีผู้เล่น1คนขึ้นมายืนข้างหน้าตรงกลาง การตั้งรับแบบนี้จะใช้ป้องกันเมื่อทีมคู่ต่อสู้นั้นมีผู้เล่นคนใดคนหนึ่งที่ถือว่าเป็นตัวทำลายที่ดี ซึ่งจะให้ผู้เล่นคนหน้าเป็นตัวประกบคู่ต่อสู้ การเคลื่อนที่5คนหลังจะเคลื่อนที่เหมือนเดิมคือเคลื่อนที่ไปด้านข้างครึ่งวงกลม แต่ผู้เล่นคนหน้าจะเคลื่อนที่เป็นรูปตัววี คือเมื่อเคลื่อนที่ไปทางซ้าย ผู้เล่นคนหน้าก็จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าในแนวเฉียง เมื่อจะเคลื่อนที่กลับไปทางขวาผู้เล่นคนหน้าก็จะถอยหลังกลับมาจุดเดิม ก่อนที่จะเคลื่อนที่แนวเฉียงขึ้นไป การตั้งรับแบบ4-2 เป็นการตั้งรับที่จะมีผู้เล่นในแถวหลังขึ้นมาอยู่ด้านหน้าด้วยตามทิศทางของบอลที่มา โดยผู้เล่นที่จะทำการขึ้นมาอยู่ในด้านหน้านั้น ถ้าเป็นการเคลื่อนที่มาซ้ายผู้เล่นคนกลางแนวหลังก็จะขึ้นมา และทางเคลื่อนที่ไปทางขวาผู้เล่นคนกลางของปีกขวาก็จะขึ้นมา